โควิดระบาด ค่ะ แม่ พี่ ไม่ใช่พ่อ ขนมเลเขียว น้ำ1 ขวดซาลาเปา1 ซอง แม่ พ่อ
ตกลงหนูเหลือใคร
หนูจะเอาแค่2 คน พี่ พอพี่ชอบแกล้งหนูก็เลยรักพี่ กากา ไปอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองพักในคลองมีหอยปูปลา